เนี่ย
เก้าหวดสิบหวดเมื่อวันที่นี่ล่ะเพิ่นบ่ทันได้มา
เอาลอตเตอรี่มาเบิ่ง
ไอ้ที่ว่า
เขาเขามา
ขันน้ำมนต์
เก้าหวดแล้วเรียกกันขันน้ำมนต์เก้าหวดในหวดที่สิบเมื่อวันที่สองหนึ่ง
เก้างวดแล้ว โอ
วันที่หนึ่งสิ้ประมาณสามโมงเช้า
ครับ
มันดีตัวเก่านั่นล่ะมันมา
โอ้ งวดที่แล้วแปดหกสามเนาะแม่เนาะเป็นเลข
แม่น
เนี่ย
ขันน้ำมนต์เนาะแม่เนาะ
เอาลอตเตอรี่ลงก่อนก็ได้แม่เดี๋ยวค่อยหาแม่ก่อน
อืม
โทรหาแล้วมื้อเช้านี้ขันน้ำมนต์ว่า
แม่มาเบิ่งแน่ แม่กาย
เอาลงก่อนแม่
จ้า
เอามาเบิ่งแน่ลอตเตอรี่
ขันบ่อนขันบ่มาวันที่หนึ่ง
สวัสดีแกก่อนล่ะ
ก็มาวันที่สองยามมื้อเช้าแต่เช้าเด้อแม่พะนะ
สวัสดีแกก่อน
โทรมามื้อเช้านี้
เอาแม่สวัสดีครับผม
อ่ะสวัสดี
นี่ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ดีค่
ครับ
แม่กาย
ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรได้ยินข่าวว่าผีมาบอกมาบอกอะไรแม่
ผีมาบอกเลขสามโตหมูเลยมาจับลอตเตอรี่ไว้มื้อเช้านี่
ได้ตัวไหนแม่
อันศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งสาม
ผีมาบอก
ผีมาบอก
ผีมาบอกรางวัลที่หนึ่งเลยป่ะแม่
มันบอกรางวัลที่หนึ่งซื้อเอาเด้อว่าสั่นก็เลยมาลุกขึ้นมาก็เลยมาซื้อเขามาขายลอตเตอรี่แต่เช้าๆพุ่นน่ะ
<laughs> อ๋อ ครับแปดหกสามเนี่ยนะ
ร้อยห้าสิบแม่น
อืม
มันได้ร้อยห้าสิบบาท
ครับ
แต่ว่าเขาบ่ขายเดียวคือทางเฮาเด้ทางผลเขาเจ้าขายเป็นบาทเด้
อืมครับผม
เจ้าขายเป็นบาท
เขาไปหยิบลอตเตอรี่นะแม่เนาะ
นะ
ส่วนวันนี้คุณแม่จะเป็นเลขตารางเลขตารางนี่มาจากไหนครับแม่เลขล็อกเนี่ย
เลขตารางมาจากของน้องสาว
เข้าบ่อยไหมครับแม่
คนเก่าเข้าทุกงวด
อืมล็อกน้องสาวเขาทุกงวด
แม่นหมดมันใหายมันใหายมาสี่แปดสี่หนึ่งแปดบอกให้อหย่างวะ
ครับ
จำบ่ได้เขาใหายมามันมาเข้าแปดหนึ่งนั่นแหละ
หืม
มาเขาลอตเตอรี่เขาเรียกแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะ
โอ้เขาเลขท้าย
โอ้
มาเขาเรียกท้ายลอตเตอรี่
โอ
เลขลอตลอตเตอ้รี่คนที่ไปหยิบ
อ๋อสามเลขเลขท้ายสามตัวใช่ไหม
ลอตเตอรี่มันได้ไงอ๋อ
เออ
ครับ
ใช่
เลขท้ายสามตัว
อ๋อครับผม
มันเข้าลอตเตอรี่ห้อยพังหัน
ค่ะ
ครับ
ก็คือผู้ใดไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้น่ะก็ได้เลขท้ายสามตัว
ครับ
เออเลขท้ายสามตัวเขา
ค่ะ
อืม
ก็ได้
ค่ะได้ผู้ใดหยิบได้น่ะได้โชค
แต่ตัวแต่ตัวมันขายมันก็ยังได้
โอ
มันมัน
ค่ะ
้
มันซื้อ
ค่ะ
มันซื้อไว้มันเอาเย็บลอตเตอรี่ในแผงของมันเองนั่นแหละ
ค่ะ
แสดงว่าเขาถูกทุกงวดเลยเหรอครับแม่
จ้าเขาถือทุกงวด
อืม
นี่บ่เลขล็อก
เออนั่นละเรียกล็อกเอา
เอาแม่ ตัวหน่อยใส่เลขล็อกซอย เอฟ ซี เบิ่งจักบาท
มันตัวน้อยตัวน้อยบางตัวหนังสือก็มนมนพี่น้อง
เราเขียนใส่ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวสิเขียนบัดนี้เพิ่นจับ
เบิ่งเอา
เพิ่นจับจังใดนี่แม่
จับเอาบ่
<laughs> เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
จับเอา
จับ
ลง
บ่เพิ่
แบบไหน
เออ
นจับ
แม่จับแบบ
จับแบบ
อัน
ไหนเนี่ย
ใด
เอามา
บ่เพิ่นแม่จับอันจับเก้าสามตัวนั่นเก้าสองหก
ครับ
แล้วก็มาอีกข้างล่างนี่ก็มาจับศูนย์สองสาม
ครับ
ตัวบนนี่จับแปดแปดเก้าหั่นล่ะคิดว่าอืมจับไว้
อื ม
โอ้แม่จับไว้ให้แล้ว
จับไว้ที่ละแต่ว่ามันตัวหนังสือว่างาม
ครับ
มันเอาดินสอมันไม่มีกระดาษหากระดาษยาก
อืมนี่ดิแม่เอาลอกไม้ตัวนี้เอา
อืมเอาแม่แม่เขียนใส่กระดาษให้หน่อยครับ
ลอกไม้
เออเขียน
แม่ครับ
ลอกไม้จับไม้แม่เนี่ยเอา
อืม
ให้แม่เราเขียนแล้วก็จับคู่ให้เราจั่งค่อยสิรู้เบิ่งออกเนาะ
จ้า
แม่นครับผม
เพราะว่าถ้าถาม
ให้เพิ่นจับให้
ตอนนี้ดูไม่ออก
เฮ็ดล็อกไว้ก่อนเนาะ
จ้ะเฮ็ดเฮ็ดล็อกวาดตารางล็อกแล้วค่อยจับออกมาก็ได้แม่
จ้า
มันจะไม่ค่ายเลขสาม
ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังเก่งเลขนะครับเนาะ
ล็อก
เลขล็อก
น้องสาวถูกทุกงวด
เลขล็อก
ถูกทุกงวดปีนี้ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับคุณแม่
บ่ท่านรู้จักเทีย
ปีหกเจ็ดเนี่ยนะ
แม่น
โอ้ปีหกเจ็ดยังไม่หลุดนะครับ
บ่ทันหลุดว่าซั่น
วันนี้แม่ก็จับคู่ให้พร้อมเลยใช่ไหมครับแม่
จับให้แล้ว
อืม
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอก
มีตัวไหนบ้างครับแม่
ว่างไว้นี่ก็ได้
ก่อนแม่เดี๋ยว
เดี๋ยว
เนาะ
ว่างไว้ก่อนเดี๋ยวขอลอก
นั่งไปก่อน
ว่างไว้นี่ก่อนก็ได้
จะว่างไว้เดี๋ยวขอลอกก่อน
แม่จับมีตัวไหนบ้างครับแม่ที่แม่จับนี่
มีโอ้ยลืมเนาะต้นกระดาษ แปดเก้า
อ่า
แปดเก้าแล้วก็หกสอง
ครับ
แปดเก้า
ศูนย์ศูนย์สองสาม
ครับ
ศูนย์สองสาม
หนึ่งสองสาม
แปดเก้า
สองตัวก็แปดเก้าเก้าแปด
อันนี้แม่จับ แต่ว่าอั่นเพิ่นให้แต่ตารางล็อกมา
จ้าเลขตาราง
บ่เคยหลุดเนาะค่ะเนาะ
บ่เคยหลุดจักเทีย
เป็นน้องสาวแม่เนาะที่เขาส่งมาให้
แม่น้องสาว
นะครับส่วนอ่าเลขขันน้ำมนต์ที่ว่าเข้าเก้างวดสิบงวดนี่เป็นของหลาน
ของหลานโทรมาบอกแม่แล้วเมื่อเช้าว่าบ่ทันได้มาดอกเอามันนั่นล่ะสิส่งให้แม่แต่เช้าดอกนางสิล่ะ
ครับ คือวันที่หนึ่งเก้าโมง
แม่นเก้าโมงเช้าสิส่งมาให้แม่แต่เช้า
ครับ
คันบ่ได้มาก็สิโทรบอกเอาจังซี้นะ
ครับ ก็เป็นเลขลับเลขมีที่มาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ส่วนของคุณแม่ฝันก็คือว่าฝันผีมาบอกเลข
ผีมาบอกเลยสามโตเลยซื้อไว้ซื้อดอกซื้อถิ่มไว้ห้ามันออกของมันบ่ออกก็แล้วไปตัว
มาบอกเป็นตัวเลยเหรอครับแม่
บอกเป็นโตเขียนไว้ในสมุดไว้เลยไปซื้อมาเช้าเลยจับซื้อ รางวัลที่หนึ่งว่าซั่นว่ามันสิแม่นบ่
อืม ผีมาบอกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอครับ
<laughs> เราว่ารางวัลที่หนึ่งเด้อพะนะ
โอ
ผู้เก่านั่นล่ะผู้เคยมานั่นล่ะ
้
ผู้เคยมาบอกนั่นล่ะ
ครับ ผีมาบอกรางวัลที่หนึ่งโอ้
ตัวใดก็แม่ย้ำอีกแน่ค่ะ
เอาแม่
ตัวใดครับจำอีกรอบนะครับ
จำไม่ได้ป่ะแม่ <laughs> เอาตัวไหนบ้างแม่
จำบ่ได้ดอกมันนั่นหลายโตหลายกับมืด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งสาม
อันนี้คือแม่ดึงลอตเตอรี่ไว้ผีมาบอก
ว่าแล้วก็เลขที่บอกแล้วค่ะซื้อเอาเด้อ
อันนี้คือเลขผีบอก
สี่หนึ่งสาม
จ้ะ
สี่หนึ่งสาม
อืม ผีมาบอกคุณแม่เนาะสี่หนึ่งสามเนาะ
แต่ว่าเลขอัน พอยิ้มเราบอกสู่ฟังอยู่มื้อเช้าเราว่าสิบสี่หาซื้อบ่ได้ดอกว่าซั่น
ครับ
เราว่าสิบสี่กับสี่เก้าเก้าสี่เด้อซั่นเราสิไปหาซื้อไสจั่งสิได้บ่ได้ก็บ่เอาตัวซั่นดอก ว่าซั่นก็กลับหัวลงที่ละไปเอาสี่หกที่แล้วว่าซั่นดอกว่า
อืม โอ้
มื้อเช้านี่เว้ากับเรา
ค่ะเราไปไสล่ะแม่มื้อนี้
เราว่าสี่หก โอนสี่เก้ากับอันสี่หนึ่งว่าซั่นเราว่าคันซื้อบ่ได้ก็กลับหัวลงเป็นสี่เก้าหรือสี่หกหรือเป็นหยังว่าซั่น
เราบอกแม่อยู่บ่ค่ะพ่อยิ้ม
แม่นเรามาบอกอยู่นี่มื้อเช้านี่
โอ้เฮ็ดจั่งใดสิพ้อเลาน้อเลาบ่อยู่บ่ค่ะ
เราไปหาลำหาร้องอยู่คุ้มพุ่นล่ะคุ้มหมู่สิบสองพุ่นน่ะหมู่หกพุ่นน่ะ
ถือจนได้ฟ้อนว่าติงวดที่แล้วเราก็ถูกเด้
แม่นเรา งวดที่แล้วเราก็ได้เด้
เออได้หลายบ่งวดที่แล้ว
ครับ
งวดที่แล้วเราว่าเราได้สองโตคือสามโต
อ
โอ้หกืสาม
ม
งวดที่แล้วของเราอั่น
อันนี้ ล็อกน้องสาวแม่กาย
ค่ะ
ถูกทุกงวดยังบ่ทันหลุดเนาะค่ะปีนี้
เขาทุกงวด มาบ่ทันรู้จักเที่ย
นิ่ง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 ๆก่อนจ้า
เลขล็อกแม่กายนะครับ ความฝันก็คือสี่หนึ่งสามนะแม่เนาะ
จ้า หมู่ก็โทรมาถามไม่ได้อยู่กรุงเทพ
อ่า
มึงได้เรียกตัวใดเฮ้ยว่าซั่น กูซื้อตัวมันออกนั่นล่ะ
<laughs>
บอกกับ
นิ่งๆไว้ก่อนครับ
กูซื้อตัวมันออกแล้วอีเวียนนั่นเนาะ
อื
กูซื้ออันศูนย์ห้าเก้ามึงอยากได้ก็มึงซื้อเอาแล้วน้ำกูหั่นดอกว่า
ม ฮะ
หมู่ถามว่าจั่งใดก็
อันหมู่ถามว่ามึงซื้อได้ตัวใดเฮ้ยนั่นเนาะกูซื้อตัวมันออกนั่นล่ะศูนย์ห้าเก้ามึงซื้อเอาแล้วมึงอยากได้หั่นดอก
เออ
แล้วในนั้นมีไหมแม่ศูนย์ห้าเก้านะ
อยู่นี่บ่มี
เอา แม่ไม่เขียนนะครับ
อันนั้น เป็นความฝันแต่
มันก็เรียกเขียนห้าก้อนเขียนไปให้แล้วว่ามันบอกเขียนให้
ศูนย์ห้าเก้าอันนี้ไม่มีครับแม่
อ่าอันนี้บ่มี
อืม
อันนี้เป็นเลขล็อก
อ๋อเลขล็อก
อันนี้เป็นเลขล้อเขา
โอ้คนละอันเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าคลิปที่แม่ฝัน ศูนย์ห้าเก้า เราลงไปให้ เอฟ ซีแล้ว
โอ้ไอ
จ้ะ
เอฟ ซี กลับไปดูในคลิปย้อนหลังเนาะ
จ้ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นล็อกของน้องสาว
น้องสาว
โอ้ครับ
เอฟ ซี จะได้เข้าใจเนาะค่ะ
โอ้ครับผม
เราของน้องสาวด้วยครับ
เรียกอันคันน้ำมนต์บ่ทันมา
จับสองตัวท้ายกับสองหกสองสาม
ขันน้ำมนต์ต้องพิมพ์รอวันที่หนึ่ง
เออวันที่หนึ่ง
ครับ
มาแน่นอนแมันบ่แม่
มาแน่โทรมาบอกแล้วว่ามามาแน่
โอ้มาแน่
มาแน่นอนว่าซั่น
จักโมงครับ
อืม
เอากูกับผัวมึงตะกี้ตัวมึงจะจำกูบ่ได้ติพะนะ
ผีพา
อืม
มันว่า
อืม
ซื้อในเรื่องสี่หนึ่งสี่อันสี่หนึ่งสามน่ะนะ
อืม
หยิบไปโลดว่าซั่นมันเจ้าเขาเอาไปยโสผู้ละใบไป
สี่หนึ่งสาม
หยิบไว้โลดติ
ยโสก็ แม่นหยิบไปโลดเฒ่าก็ได้เมื่อกูเฒ่าๆคือมึงเป็นผัวกูมาแต่โดนแท้
อ้อ แต่แต่ว่าก็เป็นผัวแม่จริงๆอ๋อ
แม่ว่า แม่นเป็นผัวแม่นั่นแหละ เราตาย
แฟนเก่าแม่ที่เสียไปมาบอก
แม่น
โอ้
เราเคยมาบอกหลายเที่ยแล้วฮอดบ่หันเราก็มาบอกว่าว่าหันเราก็มาให้หกแปดแปดหก
ค่ะ
มันยังไม่เข้ากันกับเลขขันน้ำมนต์เขา
ตัวมือขึ้นนี่เพิ่นให้ตัวใดครับแม่
นี่แหละคันให้มา
ตัวใดครับ
เพิ่นให้มาสี่สี่สี่สามสี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามผีมาบอก
ครับ
ผีมาบอก
อ่ะ
อ
ให้แม่ยกให้เบิ่งอีก
ืม
อันนี้คือทั้งฝัน
เลขผีบอก
อันนี้คือเรียกความฝัน
เลยเดี๋ยวเอฟ ซี จะมาเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือบ่เห็นนะคะ
ศูนย์ห้าเก้ากับสี่หนึ่งสามนะคะ
ความฝันแม่กาย
แล้วเราบอกเลขคิวดิแต่เราเป็นคนเราก็ถือรู้อยู่ดิ
อืม
อืม
งวดก่อนแล้วก็มาให้สาม
แม่
แม่นเราก็เราก็มาให้ตามตัว
ตัวแปดหกสาม นี่บอผู้มาผีผู้ที่มาบอกสี่หนึ่งสามนี่บอแม่
แม่น
โอ้มาแล้วมาแล้วเพิ่นมาแล้ว
อืม
ศูนย์ห้าเก้าสี่หนึ่งสามนะครับข้างล่าง
อันนี้คือความฝัน
เอออันนี้ความฝันไม่ใช่ดอก
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่กายนะครับผมเป็นเลขความฝันของคุณแม่นะครับผมแล้วก็เป็นเลขล็อกน้องสาวเนาะส่วน เอ่อ เอฟ ซี ที่รอขันน้ำมนต์ที่ว่าเข้าเก้างวดนะครับผมวันที่หนึ่งนะครับเก้าโมงนะครับเนาะครับทางช่องก็จะมาตามให้นะครับ เอฟ ซี ครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แม่กายสวัสดีค่ะเอ้ย
ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แม่กายขอบคุณหลายๆ